เราจะรู้ยังไงว่าความอยากได้หรือความปรารถนาแค่ไหนถึงไม่ใช่ความโลภหรือว่าไม่พัฒนาไปเป็นความโลภในเรื่องนี้เนี่ยมีแนวทางในการที่จะคิดไตร่ตรองเพราะว่าในเรื่องราวแต่ละอันมันมีความหลากหลายของบริบทของเนื้อหาของเหตุการณ์เนาะคงไม่สามารถตอบครอบคลุมคำตอบเดียวครอบคลุมทั้งหมดแต่ว่าเราสามารถใช้หลักการใหญ่ๆเนี่ยในการตรวจสอบตรวจเช็คได้ก็คือว่าถ้าจะไม่โลภเนี่ยอยากได้แบบไม่โลภเนี่ยก็คือพอใจในสิ่งที่มีอยู่คือวันนี้เนี่ยมีเท่านี้มีแบบนี้ก็ happy กับสิ่งที่มีอยู่พอใจแล้วก็อธิษฐานขอพระเจ้าให้ฉันสามารถชื่นชมพอใจในแบบเนี้ยพระเจ้ามองว่าฉันวันนี้ควรมีแบบนี้ฉันก็พอใจแบบนี้แล้วเราก็ทำอย่างสัตย์ซื่อในส่วนที่เราทำได้แล้วก็ทำอย่างถูกต้องตามพระคำของพระเจ้าคือพระคัมภีร์มีแนวทางไว้เราก็ทำตามแนวทางของพระคัมภีร์แล้วพอผลมันออกมาอย่างไรก็แล้วแต่พระองค์ยกให้เป็นของพระองค์ก็คือพอเราทำอย่างสัตย์ซื่อทำอย่างถูกต้องแล้วมันจำเริญขึ้นมันได้มากขึ้นหรือมันทวีขึ้นก็ขอบคุณพระเจ้าถ้าพระองค์ประสงค์ให้มันแย่ลงหรือให้เราจนมากขึ้นเงินน้อยลงก็แล้วแต่พระองค์สุดแล้วแต่พระองค์พระองค์จะให้กิจการนี้เจริญก้าวหน้าสรรเสริญพระองค์พระองค์ให้กิจการนี้ทำแล้วมันไม่เจริญมันขาดทุนมันลดน้อยลงก็สุดแล้วแต่พระองค์ยอมจำนนต่อพระองค์เพราะว่ารู้ว่าพระองค์รักเราแล้วก็พระองค์จะจัดเตรียมให้เหตุการณ์นี้กลายเป็นผลดีต่อชีวิตของเราก็คือเราปรารถนาได้เราสามารถปรารถนาแต่ไม่ว่ามันจะได้หรือไม่ได้ให้เรายอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้าคือไม่ว่าได้หรือไม่ได้เราก็จะขอบคุณพระเจ้าท่าทีแบบนี้จะป้องกันไม่ให้เราเกิดความอยากได้เกินกว่าที่ควรอยากได้ก็คือเรามีความปรารถนาได้ใช่ไหมเราอยากจะปรารถนาอย่างนั้นเราจะให้อย่างนี้ขึ้นเราอยากได้อย่างนั้นเราก็ปรารถนาแล้วก็บอกกับพระเจ้าเราก็ทำส่วนของเราอย่างเต็มที่แล้วถ้าพระเจ้าบอกมันไม่ได้มันก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าได้ก็ขอบคุณพระเจ้าดังนั้นด้วยท่าทีแบบนี้มันก็เลยไม่ใช่เราเป็นศูนย์กลางไงคือว่าเรายกให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางพอพระเจ้าเป็นศูนย์กลางมันก็จะไม่เกินละมันไม่เป็นความปรารถนาที่นำไปสู่ความโลภเพราะว่าเราอยากได้แต่ว่าเราสุดแล้วแต่พระเจ้าอันนี้ก็สวยงามงดงามก็วิธีนี้ครับจะป้องกันไม่ให้ความอยากได้เราเนี่ยทวีเกินควรนะครับจนกลายเป็นความโลภในที่สุด